สวัสดีครับผมสิงห์เท่าครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำอัปเดตหรือว่าเพลงคลิปสอนเท่าไหร่เพราะว่าเป็นช่วงที่ผมต้องพักฟื้นร่างกาย ค่อนข้างมากๆเลย เพราะว่าผมยังเป็นอัมพฤกษ์อยู่ครึ่งซีกอยู่ ตอนนี้ก็เพิ่งฟื้นตัวก็ พยายาม กายภาพบำบัดนะครับ แล้วก็ฝึกกีตาร์ ทุกวันนะฮะฝึกทุกวันแล้วก็แยกประสาทเพราะว่ายังสมองยังสั่งการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนก็หาแบบฝึก กีตาร์เหมือนเราต้องเล่นนะฮะต้องใช้งาน มันบ้าง มันก็จะช่วยทำให้มือขวาทางด้านซีกขวาของผมได้กลับมาฟื้น แล้วก็ให้สมองมันสั่งงานมือขวาเนี่ยให้มัน balance มือซ้าย ก็มีหลายแบบฝึกหัด มาให้ผมฝึกฮะก็มีช่วงหนึ่ง ก็ฝึก เทคนิคลูกกันสายเปิดซะส่วนใหญ่คอร์ด E ก็เป็นลูกนี้ สายเปล่าเขาจะผมฝึก ก็เป็น lick โซโล่ที่ โอเคฮะที่ผมพอฝึกได้ ก็ไม่ค่อนข้างยากมากเท่าไหร่ ถ้ายากกว่านั้นผมก็ฝึกไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็อายุมากแล้วฝึกลูกเทคนิคไอ้ที่สไตล์สมัยใหม่ผมคงฝึกไม่ไหวอะ เอาเท่าที่ได้นะฮะเพราะผมตัวนี้พูดก็ยังติดติดขัดๆอยู่นะครับ สายสองเปล่าที่เพื่อนๆแนะนำมา คอร์ด E แหละครับ4กับ7 พุทออฟกับ โดยที่มือขวาก็ไม่ได้ใช้ปีผมก็ฝึก ไม่ได้ใช้ปีก็ตามถนัดผม แล้วก็มาช่อง24สาย2แล้วก็ทำออกมา7นี่หักข้อท่า แล้วกลับขึ้นมา ซึ่งมันจะแยกประสาทซึ่งเพื่อนๆจะส่งแบบฝึกมาให้สมองมือ กับมือขวาได้ แยกประสาทแล้วฝึกการใช้ตรงนี้นะฮะผมก็ลองฝึกมันโอเคครับมันก็เริ่มดีขึ้น พอเอไม่ได้ขยับมาช่องเดียวครับมาช่องที่5ไปเอ็มเนี่ย มันเป็น เล่นมันเป็นคีย์ B minor มา M มาเป็น D เป็น B เป็น B7 เป็น B7 ครับลองฝึกดูผมก็จะสลับเงี้ยแยกประสาทเริ่มจากช้าๆก่อนเงี้ย ซึ่งมันก็แยกประสาทดีนะ แต่ที่ผมเล่นลูกโซโล่ ไม่ได้ลูกที่หนึ่งแยกมันก็ช้าๆปุ๊บมันก็เริ่มดีขึ้น ก็ให้ฝึกผมจับช่อง B minor มา B7 อะไรประมาณนี้ให้ฝึก นี่ค่อนข้างกลางเยอะ เยอะเหมือนกันนะ ใจสองเปล่าหามออกมา7ใจหนึ่งช่องที่12และ hammer on สายสอง มาสายหนึ่งช่องที่11ขยับมาเสียสองเปล่า12 15สายหนึ่ง14กับช่องที่14 15 14แล้วกลับมาเป็น octave ช่องเดิมฮะช่อง สายสองเปล่า hammer on มา17สายหนึ่งช่องที่19เอาตัวที่20 2ก็ ขยับต่อมาก็จะเป็น16 19ก็ฝึกนั่งฝึกนี่ทั้งวันเลยไม่ทำอะไรเลยก็นั่งฝึกแล้วก็ออกกำลังกายกายภาพบำบัดเพราะว่าผมจำเป็นต้องเอาไปเล่น ใช้ทำงานเล่นดนตรีกลางคืนด้วยเพื่อให้ กลับมาสโลว์ให้ได้ไวครับ ที่ผมก็ยังทำงานอยู่ที่ตะวันแดงนครสวรรค์อยู่ ก็ยังพอทำงานเล่นได้ครับเพราะว่าถ้าไปทำงานแล้วเราก็ลำบากเราไม่มีรายได้อีก เพราะว่าก็ เราจำเป็นจะต้อง <coughs> ใช้ชีวิตประจำวันอยู่ตรงนี้อยู่ด้วยฮะ ต้องทำงานจะได้ไม่ผิดพลาดอะไรก็ไม่เป็นไรจะทำงานเท่าที่ทำได้นะครับ ก็เลยมาอัปเดต อาการเป็นไงบ้างว่าผมช่วงที่ผมแย่ๆนี่ผมทำอะไรบ้างก็ พักผ่อนแล้วก็ฝึกกีตาร์นะฮะ ฝึกเท่าที่ฝึกได้ฮะ บางเพลงแกะเพลงก็ให้เพื่อนน้องอีกคนหนึ่งก็ช่วยแกะเก็บโซโล่ไป ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวมีลูกเทคนิคอะไรแปลกๆที่ผมฝึกแล้วมันใช้ได้ผลที่ผมใช้เป็นกายภาพบำบัดด้วยแล้วยังไงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆ เล่าสู่ให้เพื่อนๆฟังครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ